สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระค่ะเดินทางมาถึง EP ที่ 48 แล้วนะคะ พี่ๆค่ะยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ พี่สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะพี่ที่เบอร์โทร 084-915-8065 นะคะพี่ขอเน้นว่าให้เป็นโทรหรือทักไลน์มานะคะพี่ค่ะที่เบอร์โทร 084-915-8065 นะคะพี่นี่ค่ะ วันนี้แม่บ้านก็มีมาให้ชมหลากหลายรายการนะคะพี่ลองชมกันดูเลยค่ะมาถึงองค์มาดูกันที่องค์แรกนะคะอันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวพร้อมกล่องปี 35 นะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้มีพร้อมกล่องมานะคะพี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ มีมา2เหรียญนะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่มีมา2กล่องค่ะวันนี้ค่ะ มี2องค์นะคะพี่นี่เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ประมาณนี้เลยนะคะ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะคะองค์นี้เป็นเหรียญเจ้าสัวปี 35 มาพร้อมกล่องนะคะพี่ วันนี้แม่บ้านมีมาให้ชมกันสององค์นะคะพี่แบบนี้ค่ะ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่องค์นี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้มาพร้อมกล่องนะคะพี่องค์นี้ค่ะ คู่กล่องสีแดงๆเขียนว่าเหรียญเจ้าสัวนะคะพี่ๆค่ะ ประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นองค์แรกค่ะพี่ อันนี้ก็เป็นเหรียญเจ้าสัวเหมือนกันนะคะพี่เป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ โดนไอ้นี่ไม่ค่อยชัดเจนนะคะพี่เป็นกล่องค่ะพี่ เขียนว่าเหรียญเจ้าสัวเหมือนกันนะคะพี่นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะพี่ ในบ้านให้ดูเหรียญนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่อันนี้ก็เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะวันนี้แม่บ้านมีมาให้ชม2เหรียญนะคะพี่ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ พี่มาพร้อมกล่องเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ พี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะคะ องค์นี้ค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะ พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะ ใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะพี่ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ค่ะ พี่ๆท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นนะคะ พี่โทรเข้ามาได้เลยเดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญเจ้าสัวพร้อมกล่องนะคะ พี่เป็นองค์ที่2นะคะวันนี้แม่บ้านมีมาให้ชม2กล่องค่ะ พี่2องค์นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่ รายการถัดมานะคะ พี่ องค์นี้เป็นหนุมานอุดผงนะคะ พี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พี่เป็นหนุมานค่ะพี่ ไม่ได้เลี่ยมนะคะ องค์นี้มาแบบเก่าๆลักษณะนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นลักษณะของหนุมานนะคะพี่ อุดผงนะคะ อุดตรงนี้ค่ะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ เป็นแบบนี้นะคะ ดูกันเลยค่ะพี่ชมกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของหนุมานอุดผงนะคะพี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ รายการถัดมานะคะพี่ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี19ค่ะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณปี19นะคะพี่ เป็นแบบนี้ค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี19นะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ชมกันได้เลยค่ะพี่ เป็นแบบนี้ค่ะ สีสันก็ประมาณนี้นะคะพี่ แบบนี้นะคะ ขอบเหรียญนะคะพี่ เป็นขอบเหรียญหลวงพ่อคูณปี19นะคะ องค์นี้ค่ะ นี่เป็นข้างหลังนะคะพี่ เป็นด้านหลังนะคะพี่ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะองค์นี้เป็นด้านหลังของเหรียญหลวงพ่อคูณปี19นะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะชมกันค่ะพี่ เป็นแบบนี้นะคะพี่ รายการถัดมานะคะพี่ องค์นี้เป็นหลวงปู่หมุนนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนค่ะ นี่นะคะในบ้านแกะส่องให้ดีกว่าค่ะพี่ แกะให้ส่องแล้วพี่เนาะ ให้ดูข้างในค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะห่วงคล้องด้านบนยังอยู่นะคะพี่ ห่วงคล้องตรงนี้ก็ยังอยู่นะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ ด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ชมกันค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นขอบเหรียญนะคะพี่ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่แม่บ้านแกะออกจากกรอบนี่นะคะ อันนี้เป็นกรอบนะคะพี่นี่ค่ะห่วงที่คล้องด้านบนยังอยู่นะคะพี่ยังมีอยู่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่ นี่นะคะ แม่บ้านเอากรอบออกดีกว่า <laughs> รายการถัดมานะคะพี่องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพร้อมค่ะพี่วัดคลองฉนวนนะคะองค์นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพร้อมนะคะพี่ วัดคลองฉนวนค่ะพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่นี่เป็นด้านหลังของเหรียญหลวงพ่อพร้อมนะคะพี่ วัดคลองฉนวนนะคะพี่มียันแบบนี้เป็นด้านหลังนะคะพี่เป็นด้านหลังของเหรียญหลวงพ่อพร้อมวัดคลองฉนวนค่ะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะพี่สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ค่ะ พี่ท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพร้อมวัดคลองฉนวนนะคะพี่ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่ รายการถัดมานะคะพี่ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อเอียดนะคะพี่วัดไผ่ล้อมรุ่นแรกค่ะ นี่นะคะ เป็นสมเด็จหลวงพ่อเอียดนะคะ พี่วัดไผ่ล้อมรุ่นแรกค่ะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พี่ชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นสมเด็จนะคะ พี่สมเด็จหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมรุ่นแรกนะคะพี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะพี่เป็นเนื้อด้านหลังขององค์สมเด็จนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ อันนี้เป็นขอบนะคะพี่ เป็นขอบแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นขอบด้านข้างด้านบนด้านล่างนะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมรุ่นแรกนะคะ พี่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่ รายการถัดมาเป็นชินราชนะคะ พี่ชินราชเนื้อทองผสมตอกโค้ดค่ะ วันนี้มีมาให้ชมกัน2องค์นะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พี่เป็นชินราชเนื้อทองผสมตอกโค้ดนะคะ องค์นี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะของชินราชเนื้อทองผสมค่ะพี่ วันนี้แม่บ้านมีมาให้ชม2องค์นะคะพี่ องค์นี้ต่อโค้ดนะคะพี่ นี่ค่ะ โค้ดด้านล่างเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นชินราชเนื้อทองผสมตอกโค้ดนะคะพี่ มี2องค์ค่ะ ชมอีกองค์หนึ่งกันนะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่องค์นี้เป็นชินราชตอกโค้ดเนื้อทองผสมนะคะพี่มี2องค์มาให้ชมกันนะคะวันนี้ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตาแกบอกแกได้มานานแล้วชุดนี้แกค่อยๆแบ่งมาทีละเล็กละน้อยค่ะพี่แกไม่ให้มาหมดค่ะ แก่แล้วหลงๆลืมๆหาไม่ค่อยเจอ <laughs> ไม่รู้เก็บไว้ตรงไหนมั่งค่ะพี่ มาทีละก๊อกสองก๊อกตาแกบอก เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่เป็นชินราชนะคะพี่เนื้อทองผสมค่ะ ตอกโค้ดเช่นเดียวกันค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ชมกันค่ะ นี่นะคะเป็นชินราชตอกโค้ดนะคะพี่โค้ดเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ค่ะ รายการถัดมานะคะพี่เป็นสมเด็จ7ชั้นนะคะพี่องค์นี้ค่ะนี่ค่ะ เป็นสมเด็จเก่า7ชั้นนะคะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้ดูเนื้อสมเด็จกันได้เลยค่ะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จนะคะสมเด็จ7ชั้นค่ะพี่นี่เป็นเนื้อด้านหลังขององค์สมเด็จนะคะพี่ คือเก่ามากๆเลยค่ะ ชมกันเลยค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่นี่เป็นขอบด้านข้างค่ะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นด้านขอบนะคะพี่ๆค่ะนี่เป็นด้านขอบขององค์สมเด็จ7ชั้นนะคะพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ประมาณนี้นะคะชมกันค่ะ นี่ค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จเหมือนกันนะคะพี่เป็นสมเด็จเนื้อผงหลังยันนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นเนื้อสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะพี่เป็นเนื้อผงสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นองค์สมเด็จนะคะพี่ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ หลังยันนะคะพี่ยันคล้ายๆรูปเต่านะคะ แบบนี้ค่ะ เต่าหรือเปล่าไม่รู้นะคะพี่แต่แม่บ้านดูคล้ายๆรูปเต่าค่ะ เก่ามากๆเลยค่ะพี่องค์นี้ค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จเนื้อผงหลังยันนะคะ พี่ยันเขาคล้ายๆรูปเต่านะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นขอบด้านข้างนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นขอบด้านข้างคือแบบเก่าอะค่ะพี่ องค์นี้เป็นสมเด็จนะคะพี่ สมเด็จเนื้อผงหลังยันนะคะพี่ ด้านหลังของยันคล้ายๆเต่านะคะพี่ คล้ายๆรูปเต่าค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ สีออกน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะคะพี่ค่ะ รายการถัดมานะคะพี่ องค์นี้เป็น สมเด็จเหมือนกันค่ะพี่ มาพร้อมกล่องนะคะ สมเด็จปี15วัดระฆังนะคะ พี่เขาเขียนที่กล่องไว้แบบนี้นะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะ วัดระฆังแบบนี้นะคะพี่ชมกันได้ค่ะ อันนี้คือที่กล่องเขาเขียนไว้แบบนี้นะคะพี่ อันนี้มาพร้อมกล่องค่ะ นี่นะคะแม่บ้านให้ดูเนื้อสมเด็จเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จมาพร้อมกล่องนะคะ สมเด็จปี15เขียนว่าวัดระฆังนะคะ ตามกล่องที่เขาเขียนไว้นะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะพี่ นี่เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ มีเป็นปั๊มตายางหรือเปล่าแบบนี้นะคะ พี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ อันนี้เป็นขอบนะคะ พี่ขอบด้านข้างขององค์สมเด็จนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จนะคะ สมเด็จปี15วัดระฆังนะคะ ตามกล่องที่เขาเขียนไว้นะคะ พี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พี่เลี่ยมไว้นะคะ องค์นี้ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ เลี่ยมไว้ค่ะ องค์นี้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ค่ะ นี่นะคะ เลี่ยมไว้นะคะ ปู่ทวดองค์นี้เลี่ยมไว้ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังของปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ องค์นี้ค่ะ อยู่ในเลี่ยมนะคะ พี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พี่เลี่ยมไว้นะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะพี่ นี่นะคะ รายการถัดมานะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสวนรุ่นแรกค่ะพี่ นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสวนรุ่นแรกนะคะ พี่รุ่นแรกนะคะ องค์นี้ค่ะ เป็นหลวงพ่อสวนรุ่นแรกนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะคะ วัดสำโรง ตำบลสำโรง อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลราชธานีนะคะพี่ เป็นเหรียญประมาณนี้นะคะ เป็นด้านหลังของเหรียญนะคะพี่ เป็นด้านหลังของเหรียญหลวงพ่อสวนรุ่นแรกนะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่เป็นขอบเหรียญนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นด้านขอบเหรียญนะคะพี่ ด้านขอบเหรียญของเหรียญหลวงพ่อสวนรุ่นแรกนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ ประมาณนี้ค่ะ รายการถัดมานะคะ เป็นรูปถ่ายหนังเสือหลังหนังเสือนะคะพี่ เป็นรูปถ่ายนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ ด้านหน้าเป็นรูปถ่ายแบบนี้นะคะพี่ ด้านหลังเป็นหนังเสือนะคะพี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ เป็นรูปถ่ายด้านหลังเป็นหนังเสือนะคะพี่ ด้านหน้าเป็นรูปถ่ายแบบนี้นะคะ เลี่ยมไว้แบบนี้เลยค่ะพี่ เลี่ยมออกสีน้ำเงินแบบนี้นะคะพี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ชมกันได้เลยค่ะพี่ นี่ค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะ พี่ใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0849158065 นะคะพี่ค่ะ พี่ๆท่านใดที่แอดไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามาได้เลยค่ะในบ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้นะคะพี่ค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่ เป็นพระปิดตาเนื้อผงเลี่ยมเก่านะคะ องค์นี้ค่ะนี่ค่ะ เป็นลักษณะขององค์พระปิดตานะคะพี่ เป็นพระปิดตาเนื้อผงเลี่ยมเก่าไว้นะคะ องค์นี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ชมกันเลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นนูนๆนะคะพี่นูนๆออกมาแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงเลี่ยมเก่าไว้นะคะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะ รายการถัดมาก็เป็นพระปิดตานะคะพี่องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วมีจานนะคะพี่เป็นองค์เล็กๆค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่เล็กๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีจานนะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะพี่มีจานนะคะพี่องค์นี้ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะชมกันได้เลยค่ะเป็นประมาณนี้นะคะ รายการถัดมานะคะพี่ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่องค์นี้เลี่ยมไว้นะคะนี่ค่ะเป็นเล็กๆอย่างนี้นะคะพี่เลี่ยมไว้นะคะองค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ เลี่ยมไว้ค่ะองค์นี้เลี่ยมไว้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่ค่ะ เป็นสีออกดำๆนะคะพี่ ดำเงินๆนะคะพี่ดำเงาๆเงินๆหน่อยนะคะพี่ค่ะ นี่นะคะองค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ เลี่ยมไว้นะคะพี่มาพร้อมเลี่ยมค่ะองค์เล็กๆองค์นี้นะคะเลี่ยมไว้ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ รายการถัดมานะคะพี่ องค์นี้เป็น หลวงพ่อรุ่งปี38นะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ค่ะพระครูรุ่งนะคะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อรุ่งปี38นะคะพี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่นี่ค่ะสีสันก็อย่างนี้เลยค่ะพี่ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะพี่อันนี้เป็นด้านหลังนะคะแม่บ้านให้ดูด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อรุ่งปี38นะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นขอบเหรียญนะคะ ขอบเหรียญก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่ นี่ค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งปี38นะคะพี่ค่ะ รายการถัดมานะคะ อันนี้เป็นพระตะกั่วสองหน้าของหลวงพ่อเนียมนะคะ พี่พระตะกั่วสองหน้านะคะ องค์นี้ค่ะ องค์นี้เป็นพระตะกั่วสองหน้าหลวงพ่อเนียมนะคะ พี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พี่ชมกันเลยค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะ พี่ๆใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะพี่สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ค่ะ พี่ๆท่านใดที่แอดไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เดี๋ยวบ้านจะถ่ายรูปแล้วก็แอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้นะคะ พี่โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 084-915-8065 นะคะพี่ค่ะ แล้ววันนี้แม่บ้านก็ฝากพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ้านร้านแม่บ้านน้อยๆด้วยนะคะพี่ค่ะ ยังไงก็ฝากร้านแม่บ้านด้วยนะคะ แล้ววันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดพูดไม่ถูกภาพไม่ชัดเจนยังไงนะคะพี่ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับคำแนะนำจากพี่ๆ FC ทุกคนนะคะแม่บ้านจะนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะพี่ ยังไงก็ ขอบพระคุณพี่มากๆค่ะ สวัสดีค่ะ